เอาล่ะจะโจมตีด้วยท่าไม้ตายของฉันเฟรดดี้ต้องตกรอบ สู้ๆเควนติน เย้ ต้องแบบนี้สิรถหมัดของฉันเฟรดดี้ แม่จ๋า ไม่นะหนีแล้วน่ากลัวเฟรดดี้ตัวจริง อยากกินฉันอ๋อ ปล่อยฉัน เพื่อนๆวิ่งมาที่นี่แล้ว เฟรดดี้จับแอนดี้ได้แล้วเราต้องซ่อน ฉันรู้ว่าพวกเขาวิ่งมาที่นี่แน่ๆต้องอยู่ในกล่อง แม่จ๋าฉันกลัว ฉันรู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้ๆแล้ว ไม่ได้ยินอะไรเลย เอาล่ะฉันนึกออกแล้วว่าต้องทำยังไง มาเพิ่มความร็อกให้สถานที่แห่งนี้ดีกว่า โอ้ไม่นะกล่องของฉัน กล่องปลิวไปหมดแล้ว แล้วเสียงก็ดังมาก หูฉันจะแตก ฉันปวดหู ใช่แล้วฉันรู้เสมอว่าฮาร์ดร็อกมันเข้ากับฉัน มาโซโล่กีตาร์กันเลย เพื่อนๆเฟรดดี้เล่นกีตาร์ได้เท่สุดๆเด้อ ใช่ฉันก็ชอบเหมือนกันเอาอีกเฟรดดี้ ตอนนี้ฉันเป็นแฟนของนายแล้ว พวกเธอชอบกันใช่ไหมล่ะ ขออีกเฟรดดี้ ร็อกร็อกร็อก และท่อนสุดท้าย จบแล้ว ตอนนี้ฉันจะจับพวกเธอทุกคน อะไรอะ ไม่นะหนีแล้ว มันเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ทุกคนไปไหนกันหมดแล้ว ฉันเจอนายแล้วบอกลาเพื่อนๆได้ จับได้อีกหนึ่ง ไปกันต่อ ต้องเอาคนที่เหลือออกมา ในเมื่อพวกเธออยากเล่นก็มาเล่นกันชีสเหม็นๆต้องออกมาแน่นอน ฉันไม่คิดว่าคนที่อยู่ในกล่องนี้จะชอบสิ่งนี้ กลิ่นเหม็นๆมาจากไหนอะฉันจะอ้วกแล้ว แปลกจังหมายความว่าไม่มีใครอยู่ในนี้โอ้ยดีที่เขาไปแล้วมันเหม็นมาก ฉันรู้สึกว่ามีคนอยู่ในกล่องนี้แหละ ลองปล่อยให้เขาดมชีสดีกว่า เอ้ยนี่มาอะไรกันเนี่ย เอ๊ะกลิ่นชวนอ้วกอะ ในนี้มีคนแน่แน่ ต้องใส่ชีสเข้าไป เออ ชีสสุดสยองอยู่ในนี้แล้ว ฉันหายใจไม่ออกถ้าไม่เอามันออกไป ไม่มีอากาศหายใจ จากการคำนวณของฉันตอนนี้เขาน่าจะคลานออกมาแล้วนะนานจัง ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้วฉันต้องออกไป อย่าให้เฟรดดี้เห็นนะ ต้องค่อยๆย่อง ทีนี้ก็หาที่ซ่อนใหม่ซะ เป็นไปไม่ได้เขาหนีไปแล้ว ฉันรู้ว่ามีคนอยู่ในนี้แน่ๆก็ได้ฉันต้องหาต่อ ด้วยเครื่องมืออื่น พระเจ้า นี่มันเฟรดดี้อีกแล้วเขาทำอะไรเนี่ย ฉันมีกระเป๋าที่เต็มไปด้วยขนม พวกเขาไม่สามารถต้านทานขนมแสนอร่อยแบบนี้ได้แน่นอน มาเริ่มจากมาร์ชเมลโล่ เขาขำอะไรกันนะ อยากรู้จัง มันคือขนม อยากกินมากๆฉันต้องไปเอามาช็อกโกแลตและช็อกโกแลตอีกอันมาร์ชเมลโล่ด้วยสุดยอดมาก แล้วก็มีขนมเต็มไปหมด โอ้ใช่ แบบนี้ฉันอยู่ในกล่องได้สบายเลย นี่ใครนะ ฉันเองโอลิเวียและคิดแค่ต้องเป็นของฉันนะไม่ของฉัน เก็บขนมก่อนให้หมดก่อนที่จะมีคนเอาไป เจ๋ง ตอนนี้ฉันมีขนมเยอะมาก เออใช่ฉันมีความสุขจังเลย โอ้โห ขนมเต็มไปหมด เดี๋ยวก่อนนะอะไรอะ จ๊ะเอ๋ฉันเจอเธอแล้วยายฟันหวาน เธอตกหลุมพรางของฉัน ไม่นะฉันแค่อยากกินขนมอะ สุดยอด จัดการไปอีกหนึ่งเลือกกล่องไหนดีนะ อาจจะมีคนอยู่ในนี้ แม่จ๋าเวนดี้อยู่ไหนโอ้ไม่นะเฟรดดี้ เสียงอะไรนะ กล่องนี้มีเสียง มีคนแน่แน่ มีกล่องเล็กอีกอันหนึ่งเหรอ เอาล่ะมาดูกัน มีกล่องเล็กอีกกล่องนึง ฮะเฟรดดี้ตกหลุมพรางฉันอีกแล้ว นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยฉันไม่ชอบให้ใครมาหัวเราะเยาะฉัน มีอีกกล่องเหรอไม่มีคนเลย เดี๋ยวก่อนนะ มันคือของขวัญ ของขวัญให้ฉัน อยากรู้จังว่ามันคืออะไร น่ารักจัง โอ้ พลุเหรอ มันทำให้ระบบของฉันลวน ฮ่าฮ่าฮ่าเอาพลุไปอีกสิ เสียงดังใครทำแบบนี้ฉันจะจัดการเธอ น่ากลัว พอกันทีเธอทำให้เฟรดดี้โกรธ ฉันจะเอาคนคนนี้ออกมาจากกล่องให้ได้ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม มันคืออะไรกระสุนเหรอ เขายิงกระสุนทะลุกล่องเลย เอาปืนกลไปซะ ฉันหาเธอเจอแล้ว และเธอหนีไม่ได้ bye bye สนุกจริงๆ ใครจะเป็นรายต่อไป ไม่ใช่ฉันนะขอไม่ใช่ฉันอ้าวเชียวเอ้า ฉันได้ยินเสียงคนจามมาจากในนี้ ฉันจะจับเธอด้วยมือเปล่า เอา pop it ไปสิ บางทีเขาอาจจะชอบ มันรู้สึกดีนะ โอ้ใช่ฉันชอบ โอ้ไม่นะ pop it เหรอฉันต้องการคน เอาละลองอีกครั้ง แล้วกระบองเพชรล่ะ โอ้ ฉันโดนอะไรบางอย่างแทงกระบองเพชร พอกันที ฉันต้องเอาเธอออกมาให้ได้ ฉันมีพริกด้วยนะ เอาไปสิ พริกเหรอแล้วฉันจะเอามันมาทำไม แต่ว่าฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะกินพริกแล้วก็พ่นไฟออกมา ไปกันเลย ทำไมในนี้ร้อนจังอะเกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่นะเขาเจอฉันแล้ว bye bye ทีนี้ต้องหาเด็กหนุ่มให้เจออีกคน ฉันจำได้ และฉันก็มีสิ่งที่น่าสนใจรอเขาอยู่ใช้เครื่องมือยกกล่องกันเลย มาดูกันว่ามีใครอยู่ไม่มีใคร โอ้ไม่นะเฟรดดี้ต้องหาฉันเจอแน่นอน ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว โอ้จริงด้วย ฉลาดหลักแหลมไปซ่อนที่อื่นดีกว่า ฉันเห็นว่ามีคนในนั้น อย่ามาล้อเล่นกับฉันนะ ฉันจะเอานายออกมา ต้องรีบเจาะรู อ๋อฮะฉันเจอนายแล้ว โอ้เฟรดดี้ ฉันกลัวจริงๆช่างเถอะอย่ามารบกวนฉัน อะไรทำไมนายไม่วิ่งหนีล่ะ เอาล่ะเฟรดดี้มาจับฉันจากตรงนี้สิหรือว่ากลัวว่าทำไม่ได้แน่นอนฉันทำได้ bye bye เมื่อกี้มันง่ายมาก นายหนีจากฉันไม่ได้หรอกโอ้ช่วยด้วย เธอชอบวิดีโอของเราไหมงั้นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องของเรานะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย